โอเค ก็สวัสดีกันด้วยครับผมวันนี้ก็
7:18 น.
จะมาแก้ไขปัญหา TalkBack เปิดอัตโนมัตินะ
ระยะเวลา
มันเปิดอัตโนมัตินะ รุ่น OPPO F11 Pro นะ ลูกค้าเขามาเขาบอกว่า ไม่รู้ว่ากดอะไรมันจึงขึ้นอย่างนี้นะ
สวมควบ
เนี่ยมันจะพูดอย่างนี้
ปลดล็อก
นะ
Google Play หน้า 1จาก
โอเค วิธีแก้ไขนะครับ
4 Play Store
ให้เรา ออกก่อน
หน้าแรกหน้า1จาก4 Play Store การแตะ2 ครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
โอเค ให้เราไปที่ การตั้งค่าครับผม
การแตะ2ครั้งค้างไว้เพื่อกดยักการตั้งค่า
กด
การแตะ2 ครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
แตะสองครั้งนะ
การแตะ2ครั้งค้างไว้เพื่อกดยาว การ
นะ
ซิมการ์ดและเครือข่าย
จากนั้นให้เราเอาสองนิ้วนะ
YouTube 18จาก 39 การแตะ2ครั้ง
สองนิ้วเลื่อนอย่างนี้นะ โอเค เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา
การจอ เสียงและ ลายนิ้ว ตำแหน่งแบตเตอรี่23 จาก 39 การแตะ2ครั้งเพื่อ
ไปที่การตั้งค่าเพิ่มเติมครับผม
การตั้งค่าเพิ่มเติม
โอเค แตะสองครั้ง
การตั้งค่าเพิ่มเติม
จากนั้นให้เราเลื่อนครับ
กลับปุ่ม การแตะ 2 ครั้ง
เลื่อนขึ้น เลื่อนหา อันเนี้ย การช่วยเหลือสำหรับ การเข้าถึงตรงนี้นะ แตะเข้าไปครับ
การช่วยสำหรับการเข้าถึง
แตะสองครั้งนะ โอเคจะเห็น TalkBack ใช่ไหม
การช่วยสำหรับการเข้าถึง
นะ
กลับปุ่ม
TalkBack ใช่ไหม
การแตะ2ครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ให้เรา กดสองครั้งเหมือนกัน
TalkBack เปิด5จาก
โอเค
TalkBack เปิดสวิตช์3จาก 7อยู่ในรายชื่อ7 รายการ
ให้เราปิดตรง ด้านล่างก่อนนะ
การแตะ2
ตรงนี้ให้เรากดตรงนี้ก่อนนะ
ข้อความแจ้งแบบลอยตัวของ TalkBack เปิดสวิตช์ 4 จาก 7 การแตะ 2ครั้งเพื่อเปิดใช้
ไม่งั้น มันจะเปิดอีกแบบอัตโนมัติขึ้นมาอีกนะ ให้เราปิดตัวนี้ กดสองครั้ง แตะสองครั้ง
ปิด
ปิดแล้ว ด้านบนอีกนะ อีกรอบ
TalkBack เปิดปิด
โอเค
ปิด
ปิดปิด
ปิด ปิดปุ่ม
แตะสองครั้ง โอเค โอเค สบายแล้วครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรยากครับผม ทำตามก็ ถ้าใครมีปัญหาอย่างนี้ก็ทำตามอย่างนี้เลยนะ โอเค ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ